สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่าน และลูกเพจ modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร วิสเซลโคเบครับพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสองโดยบาร์เซโลนานั้นได้สองประตูจากทางด้านของแฟรงค์เคสซี่นาทีที่สิบหกและอีกลูกจากเอริกกาเซียนาทีที่สิบเก้าจบเกมคู่นี้ครับวิสเซลโกเบพ่ายกับทางด้านของบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับรอบเพย์ออฟรอบที่สามนัดแรกอเมริซิตี้เอาชนะด้านเอมเมนไปสองประตูต่อศูนย์โดยทางด้านอเมริซิตี้นั้นได้สองประตูครับจากคนเดียวเลยครับของแลนไดเฟตไตนาทีที่หกสิบห้าจากลูกที่จุดโทษและนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดจบเกมคู่นี้ครับในเลกแรกครับอเมริซิตี้เอาชนะด้านเอมเมนไปสองประตูต่อศูนย์ มาปิดท้ายกันด้วยผลบอลลีกาสองของเยอรมันรอบเพย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับอาร์เมเนียเบเลเฟลพ่ายกับทางด้านเวนเฮนไปหนึ่งประตูต่อสองรวมผลสองนัดครับเวนเฮนได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดนะครับด้วยประตูรวมหกประตูต่อหนึ่ง โดยทางด้านอาร์เมเนียเบเลเฟลนั้นได้ประตูจากทางด้านของฟาเบียนคอนนาทีที่สี่ เวนเฮนได้สองประตูครับจากคนเดียวเช่นกันนะครับ จากการทำประตูของเบนิกโฮเลบักนาทีที่สามสิบห้าและนาทีที่สี่สิบเจ็ดจบเกมคู่นี้ครับอาร์เมเนียเบเลเฟลพ่ายกับทางด้านเวนเฮนไปหนึ่งประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลมาค่ำคืนที่ผ่านมายังไงทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ